สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันพุธที่สิบห้ามีนาคมคศสองพันยี่สิบสามนะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกมวยไทยพลังใหม่นะครับจัดโดยโปรโมเตอร์สมหมายสกุลเมตตาใจถึงพึ่งได้นะครับมวยเริ่มทำการแข่งขันก็เวลา สิบแปดจุดสิบห้า น.ถ่ายทอดสดทางช่อง เจ เค เอ็น สิบแปด นะครับยิงสดถึงบ้านท่านในช่วงแรกนะครับส่วนช่วงที่สองนะครับก็จะถ่ายทอดสดทางเพจ กลุ่มพลังใหม่นะครับในเวลา ยี่สิบจุดสามศูนย์ น.เป็นต้นไปนะครับอย่าพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับแล้วก็อย่าลืมมาให้กำลังใจเสี่ยสมหมายสกุลเมตตานะครับที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการนะครับนั่นก็คือมวยพักยกหนึ่งหกแปดนะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาที่ลุ้นที่เชียร์ดีๆนะครับขอแนะนำเลยที่พักยกหนึ่งหกแปดนะครับมวยพักยกระบบออโต้นะครับเปิดราคาเดียวกับสนามมวยเวทีมวยมีครบหมดทุกเกมกีฬามวยเดียวมวยสเต็ปมวยพักยกออกตัวได้ตลอดนะครับการเงินมั่นคงฝากถอนไวผมการันตีนะครับพิเศษสุดสมัครวันนี้นะครับเข้ากลุ่มฟังมวยหูฟรีพร้อมรับเสื้อสุดเท่ไปเลยฟรีๆอีกหนึ่งตัวนะครับแถมร่วมกิจกรรมทายผลมวยสเต็ปลุ้นรับเงินอีก หนึ่งหมื่น บาททุกสัปดาห์กดสมัครทักถามรายละเอียดได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังไม่พลาดเป้าแน่นอนนะครับพักยกระบบใหม่นะครับมั่นคงปลอดภัยผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟการันตีสมัครเลยครับที่ลิงก์ผมด้านล่างนี้ได้เลยนะครับรับรองว่ามั่นคงปลอดภัยครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับ มาถึงคู่ที่หนึ่งในรายการศึกมวยไทยพลังใหม่นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านสามต่อเงาะบางกะปิหรือสบุรณชัยหรืออภิชาติมวยไทยนะครับนักชกจากจังหวัดลำปางนะครับวันนี้เจอทางด้านเก่งลบปหนึ่งเดียวหรือฟุกบะหมี่เกี๊ยวหรือแสงมณียิมนะครับนักชกจากเมืองน้ำดำจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยห้าปอนด์นะครับวันนี้สำหรับเมื่อเช้านี้ทางด้านสามต่อเงาะบางกะปินะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยห้าจุดสาม ลดไปจุดสามส่วนทางด้านเก่งลบปหนึ่งเดียวชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยหกจุดห้า ลดไป หนึ่งจุดห้า ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านเก่งลบปหนึ่งเดียวนะครับเป็นมวยซ้ายฝีมือจัดจ้านฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายขวางหน้าดันแทงล็อกตีเข่าในเหนียวแน่นแต่ถ้าว่าความแข็งแกร่งแข็งแรงเป็นรองครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเก่งลบปหนึ่งเดียวนะครับส่วนสไตล์การชกของทางด้าน สามต่อเงาะบางกะปินะครับเป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับ เตะขวาต่อยขวาเตะซ้ายต่อยซ้ายครับเป็นมวยอาวุธหนักอาวุธแรง แล้วก็เคยชนะมาชนะน็อกมาด้วยนะครับวันนี้เจอกันใหม่นะครับ จะน็อกหรือจะนับหรือจะโดนตีไข่แตกก็ต้องโดน ก็ต้องติดตามครับนี่คือสไตล์การชกของน่านสามต่อเงาะบางกะปินะครับสำหรับฟอร์มหลังของน่านสามต่อเงาะบางกะปินะครับ สองฟอร์มหลังสามฟอร์มหลังนี่ยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นเลยนะครับแพ้คะแนนทางด้านชนะเพชรเกียรติยอดยิ่งเมื่อวันที่สิบเก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่กองทัพอากาศดอนเมืองแล้วก็ไฟล่าสุดไปแพ้น็อกพายงาม ที บี เอ็ม ยิมในยกที่ห้าเมื่อวันที่แปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อย หกสิบหกที่เวทีมวยราชดำเนินครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านสามต่อเงาะบางกะปินะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของด้านเก่งลบ ฟุกบะหมี่เกี๊ยวหรือปหนึ่งเดียวกันบ้างนะครับก็ฟอร์มหลังเนี่ยถือว่าสดครับสองฟอร์มหลังนี่ชนะคะแนนทางด้านต่อศักดิ์สอพวงทองเมื่อวันที่สิบห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่จังหวัดบุรีรัมย์ไฟล่าสุดนะครับไปชนะน็อกทางด้านอินซีเหล็กเพชรแสงทองเมื่อวันที่เก้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่จังหวัดกาฬสินธุ์ในยกที่สามนะครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านเก่งลบปหนึ่งเดียวนะครับ สำหรับมวยคู่ที่หนึ่งในวันนี้นะครับผมยังชอบไปที่มวยเจ้าบ้านนะครับชอบไปที่ทางด้านสามต่อเงาะบางกะปินะครับเคยชนะน็อกมาวันนี้ผมมองว่าถึงนับถึงน็อกอีกเช่นเคยนะครับเพราะว่าสามต่อเงาะบางกะปินี่เป็นมวยอาวุธหนักอาวุธแรงทุกลูกทุกดอกและก็เป็นมวยที่แข็งแกร่งแข็งแรงยืนระยะมั่นคงวันนี้ผมมองว่าสามต่อเงาะบางกะปิจะมาแจ้งเกิดนะครับคู่ที่หนึ่งในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านสามต่อเงาะบางกะปินะครับให้ไปห้าดาวจัดไปอย่าให้เสียไปดูคู่ที่สองกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สองในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านทวนทองสอสมหมายหรือจิตพิทักษ์หรือสิงห์มาวินหรือเด่นเมืองใต้สิงห์มณีนะครับนักชกจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับวันนี้เจอทางด้านคชศักดิ์ท่าแซะยาสัตว์หรือหยกเพชรสอศรีวิชาหรือเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสามปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านทวนทองสอสมหมายชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสามสิบสามปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านคชศักดิ์ท่าแซะยาสัตว์นะครับหรือหยกเพชรสอศรีวิชาชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสามสิบสี่ลดไป หนึ่งจุดสี่ นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดสี่ ลดไป หนึ่งจุดสี่ ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านคชศักดิ์ท่าแซะยาสัตว์นะครับก็เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องเข่าในเหนียวแน่นขวางหน้าดันแทงครับเหลี่ยมตัวดีแล้วก็ยืนระยะมั่นคงครับนี่คือสไตล์การชกของด้านคชศักดิ์ท่าแซะยาสัตว์นะครับส่วนสไตล์การชกของด้านทวนทองสอสมหมายนะครับเป็นมวยขวาสูงยาวเข่าแหลมเปิดเกมสาดแข้งขวางหน้าดันแทงล็อกตีเหนียวแน่นมีเข่ายัดไส้บูดุดันครับถูกใจแฟนมวยครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านทวนทองสอสมหมายนะครับสำหรับฟอร์มหลังของด้านทวนทองสอสมหมายนะครับก็ไปแพ้คะแนนทางด้านเพชรเพชรบัญชาเมื่อวันที่สิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่เวทีมวยเพชรบัญชาที่เกาะสมุยนู่นแหละครับแล้วก็ไฟล์ล่าสุดก็ชนะน็อก แสนสองในยกเอกอ้างลิ้มในยกที่สี่เมื่อวันที่สิบมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่ศูนย์พัฒนากีฬากองทัพบกนะครับนี่คือฟอร์มหลังของน่านทวนทองสอสมหมายนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของน่านคชศักดิ์ท่าแซะยาสัตว์กันบ้างนะครับก็ยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นเลยนะครับสามฟอร์มหลังนี้แต่ถ้าว่า วันนี้จะเกิดได้หรือไม่ก็ต้องติดตามนะครับแพ้คะแนนลุ่งราวีในยกเอท่าสาราเมื่อวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อย หกสิบห้าที่จังหวัดภูเก็ตแล้วก็ไฟล์ล่าสุดนะครับไปแพ้น็อกทางด้านซุปเปอร์แบ็กสอสอต้อยแปดริ้วในยกที่สี่เมื่อที่แปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกที่เวทีมวยราชดำเนินครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านโคจศักดิ์ท่าแซะยาสัตว์นะครับสำหรับมวยคู่ที่สองในวันนี้นะครับผมยังชอบไปที่ทางด้านทวนทองสอสมหมายนะครับวันนี้สูงใหญ่ยาวขวางหน้าดันแทงมีเข่ายัดไส้มาฝากบูดุดันครับวันนี้ผมมองว่าน่าจะเก็บชัยชนะไปได้นะครับคู่ที่สองในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านทวนทองสอสมหมายนะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านมีโชคบางกอกอะไหล่ยนต์หรือเด่นมีชัยสอสุขสำราญหรือต่อเพชรอบุญช่วยนะครับนักชกจากอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยะโสธรนะครับวันนี้เจอทางด้านวูคองสิทธิ์เจริญวิทย์หรือเพชรแสนคมเกียรติจำรูนหรือเกียรติเจริญวิทย์นักชกจากปทุมธานีลูกชายเจริญวิทย์เกียรติบ้านช่องนะครับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้าน มีโชคบางกอกอะไหล่ยนต์นะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านวูคองสิทธิ์เจริญวิทย์นะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อย ยี่สิบแปดจุดสาม ลดไปจุดสามครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านวูคองสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องดักสาดแข้งแทงเข่าต่อยหมัดแรงบู๊ดุดันไปปลายมีฮึดมีก๊อกหนึ่งก๊อกสองครับนี่คือสไตล์การชกของด้านวูคองสิทธิ์เจริญวิทย์นะครับส่วนสไตล์การชกของด้านมีโชคบางกอกอะไหล่ยนต์นะครับเป็นมวยซ้ายสูงยาวเข่าดีฝีมือครบเครื่องแล้วก็เข่าแหลมแทงเจ็บมีหมัดมีศอกเก่าเก๋าเกมครับนี่คือสไตล์การชกของด้านมีโชคบางกอกอะไหล่ยนต์นะครับสำหรับฟอร์มหลังของทางด้านมีโชคบางกอกอะไหล่ยนต์นะครับก็ยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นเลยนะครับ สามสี่ ฟอร์มหลังนี่เข้าเพจมาตลอดนะครับ สำหรับสองฟอร์มหลังก็แพ้คะแนนทางด้านเพชรอ่าวไทยพิทักษ์ทางหลวงเมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เวทีมวยรังสิตไฟล่าสุดไปแพ้นอกทางด้านน้ำพองน้อยสอสมหมายในยกที่สี่เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านมีโชคบางกอกอะไหล่ยนต์นะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของด้านวูคองสิทธิ์เจริญวิทย์กันบ้างนะครับก็ชนะคะแนนทางด้านพรพิทักษ์สจต้งปาจีนเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับไปชนะคะแนนคะแนนทางด้านศิลาเงินลานนาโฮนเรสเตอร์ลองเมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับสำหรับคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านมวยเก่าเก๋าเกมอย่างมีโชคบางกอกอะไหล่ยนต์หรือเด่นมีชัยสอสุขสำราญหรือต่อเพชรอบุญช่วยนะครับนักชกจากจังหวัดยะโสธรอำเภอเลิงนกทานะครับวันนี้ผมมองว่ามีโชคบางกอกอะไหล่ยนต์จะมาแจ้งเกิดนะครับเก่าเก๋าเกมครับวันนี้ซ้อมมาดีซ้อมมาเพื่อเกิดแน่นอนนะครับคู่ที่สามในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านมีโชคบางกอกอะไหล่ยนต์นะครับให้ไปห้าดาวครับจัดไปอย่าให้เสียไปดูคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกในรายการประจำวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านพรพิทักษ์สจโต้งปาจีนหรือเพชรเมืองไทยสจารุวรรณหรือนายแพทย์วีระชนนะครับนักชกจากเมืองดอกบัวจังหวัดอุบลราชธานีนะครับแต่ถ้าว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยแสงมรกตที่กรุงเทพนะครับวันนี้เจอกับทางด้าน รุ่งเรืองพีเคแสนชัยหรือชื่อเก่าคือเจ้าเดอะไกด์ราชานนท์หรือจ่าอากาศเกียงไก่นะครับมวยจากเมืองอุดรแต่ถ้าว่ามาซ้อมที่ค่ายพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับดีกรีก็เป็นแชมป์มวยรอบไทยประกันชีวิตครั้งที่สิบห้าที่ลุมพินีนะครับแล้วก็ทุกวันนี้ก็เพิ่งจบจากนักเรียนนายสิบมานะครับตอนนี้ก็เป็นทหารเต็มตัวทหารอาชีพเต็มตัว ครับก็เป็นผู้หมู่ไปเรียบร้อยครับเดอะไกด์ราชานนท์หรือรุ่งเรืองพีเคแสนชัยนะครับสำหรับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านพรพิทักษ์สจโต้งปลาจีนชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสามสิบห้าจุดหนึ่ง ลดไปจุดหนึ่งนะครับส่วนทางด้านรุ่งเรืองพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสามสิบหกจุดสาม ลดไป หนึ่งจุดสาม ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านรุ่งเรืองพีเคแสนชัยนะครับเป็นมวยสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บสาดแข้งขวาแรงขยันมีหมัดมีศอกแรงไปปลายมั่นคงกว่าครับนี่คือสไตล์การชกของด้านรุ่งเรืองพีเคแสนชัยนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกของด้านพรพิทักษ์สจโต้งปลาจีนกันบ้างนะครับเป็นมวยสูงยาวพอๆกันนะครับเข่าเจอเข่าวันนี้ล็อกตีกันเหนียวแน่นไปไปมีก๊อกหนึ่งก๊อกสองครับแต่ถ้าว่า เป็นมวยถูกคู่แน่นอนครับหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์คือตัวแปรครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านพรพิทักษ์สจโต้งปลาจีนนะครับสำหรับฟอร์มหลังของด้านพรพิทักษ์สจโต้งปลาจีนนะครับสองฟอร์มหลังก็แพ้คะแนนทางด้านวูคองสิทธิ์เจริญทรัพย์ สิทธิ์เจริญวิทย์นะครับโทษทีเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เวทีมวยราชดำเนินไฟล่าสุดนะครับไปชนะคะแนนทางด้านเพชรเสตูสอเถรพัฒน์เมื่อที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เวทีมวยราชดำเนินครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านพรพิทักษ์สจโต้งปลาจีนนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของด้านรุ่งเรืองพีเคแสนชัยหรือเดอะไกด์ราชานนท์กันบ้างนะครับก็ชนะน็อกทางด้านซันโตสท่าแซะยาสัตว์ในยกที่สามเมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เวทีมวยราชดำเนินไฟล่าสุดนะครับแพ้คะแนนทางด้านยอดดวงใจสจมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ลุมพินีนะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านรุ่งเรืองพีเคแสนชัยนะครับสำหรับมวยคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้านรุ่งเรืองพีเคแสนชัยหรือเดอะไกด์ราชานนท์นะครับสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บขวางหน้าดันแทงครับวันนี้ผมมองว่าน่าจะเก็บชัยชนะไปได้นะครับคู่ที่สี่ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านรุ่งเรืองพีเคแสนชัยให้ไปห้าดาวจัดไปอย่าให้เสียนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮ่งเฮ่งรวยรวยสวัสดีครับ